ครับวิธีการใส่ ตัวใบมีดและโถนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย นะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เรานำโถนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องแห้งก่อนนะครับห้ามมีน้ำนะครับ หรือห้ามมีความชื้นนะครับ เราก็ใส่โถลงไปได้เลยนะครับ ใส่ไปให้ตรงรูนะครับ เลื่อนให้ตรงรูนะครับจะมีรูของน็อตอยู่นะครับ แล้วเราก็ทำการใส่น็อตก่อน2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ใส่แนวทะแยงเหมือนกันนะครับ ใส่ไปให้แน่นเลยนะครับ2ตัวนี้ยึดโถไว้ก่อนนะครับ แน่นพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องให้ถึงกับขั้นรูดนะครับ ขั้นต่อมาเราก็จะใส่ ชุดใบมีดเข้าไปนะครับ ใส่จากหลังมาหน้านะครับ เพราะว่าตอนที่เราถอดจากหน้าไปหลัง นะครับ ใส่เป็นสเต็ปไปนะครับ ใส่ไปให้ครบนะครับ พอเราใส่เข้าไปนะครับ ใช้มือหมุนนิดหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนตอนถอดเราก็จะใช้อุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ คือเป็นแท่งเหล็ก นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีแท่งเหล็กนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใส่น็อตเข้าไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ขัดใบมีดด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เนี่ยเราก็จะสอดไปเหมือนเดิมครับ เน้นย้ำนะครับว่าวิธีที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ เราจะต้องขัดใบมีดตัวกลางเอาไว้นะครับ ใส่เหล็กแท่งเหล็กเนี่ยลงไปไม่สุดนะครับ ลงไปนิดเดียวนะครับ ให้ขัดกับใบมีดตัวกลางเอาไว้นะครับ หรือตัวยาวนั่นเอง นะครับ เหมือนเดิมครับ เอาบล็อกสวมนะครับ หมุน นะครับ ทีนี้วิธีการหมุนเหมือนเดิม ก็คือว่าเราจะใช้ขาช่วยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะหมุนในลักษณะตามเข็มนะครับ คือหมุนให้แน่นนะครับ เกร็งข้อมือเหมือนเดิมนะครับ ออกแรงไว้ที่มือ นะครับ เห็นไหมครับว่าเจ้าตัวเหล็กเนี่ยมันจะขัดอยู่กับใบมีด ตัวยาวนะครับหมุนให้แน่นนะครับ เอาให้ตึงที่สุดนะครับ เท่าที่ตึงได้ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาแท่งเหล็ก2ตัวนี้ออกนะครับ ลองใช้มือหมุนดูว่าใบพัดหมุนได้ปกติไหมนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ แล้วเราก็ ใส่น็อตอีก2ตัวเข้าไปครับน็อตที่เหลือ หมุนลงไปให้แค่พอตึงมือนะครับ แต่ไม่ต้องถึงขั้นให้จนมันรูดนะครับ แน่นจนรูดเนี่ยไม่ดีนะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ ลองหมุนดูอีกทีครับ หมุนเช็คดูอีกทีนะครับ ถ้าหมุนได้ปกติไม่ติดอะไรนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการใส่ที่สมบูรณ์แบบ นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ